นะครับวีโก้งวด 4,800 ครับผม 279,000 บาทนะครับผมคันนี้เป็นรถปี 2014 นะครับเลขไมล์ 90,000 โลนะจ๊ะคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะแล้วก็มีสเกิร์ตมารอบคันเป็นตัวพิเศษนะครับนะด้านหน้าห้องเครื่องยนต์นะครับไม่มีอะไรเพิ่มนะคันหน้า อยู่ครบนะเลขคันหน้าเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ แผ่นเพจอยู่ครบนะฮะล้อนะครับเป็นล้อเดิมโรงงานแบบนี้ครับเลขไมล์อยู่ 90,000 โล นะครับเลขไมล์อยู่ 90,000 โลนะครับ นี่ 94,758 โลนะครับ <coughs> แล้วก็ เกียร์เป็น 5 เกียร์เครื่องเล่นเชื่อมบลูทูธได้แอร์แบ็กนะครับ2ลูกเบาะหนังรอบคันกุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะครับกระจกไฟฟ้านะครับทั้งสองข้างนี่มองข้างพับได้ด้วยเป็นไงโคตรเท่เลย นะ TRD สมัยก่อนนี่แบบโอ้โหสุดยอดนะฮะ liner นะครับของโตต้าตรงรุ่นนะครับผมแบบนี้ นะ ฝั่งนี้เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนี่ครับ มา นี่นะครับผมดูฮะ ประตูเดิมๆครับนะ279ค่างวด 4,800 นะครับผมใครสนใจก็ทักแชทข้อความได้เลยครับต่างจังหวัดทำสัญญาถึงที่ส่งฟรีถึงบ้านเดี๋ยวจ่าเข้มจัดให้รับรถแน่นอน